เช้าวันนี้อัยาดาไม่ได้ออกไปซื้อของที่ตลาดกับพรประไพ ด้วยกลัวว่ามดดำตื่นขึ้นมาแล้วจะไม่เจอใคร แต่ก็ใช่ว่าเธอจะนั่งเฝ้าอดีตเพื่อนร่วมงานอยู่บนห้อง เพราะไม่มีความจำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้น จึงอาบน้ำอาบท่า ลงมาทำความสะอาดร้านชั้นล่าง เพื่อรอมารดากลับมาแทน เปาไม่อยากไปเรียน เปาจะอยู่กับต้นสน เสียงเด็กหญิงตัวอ้วนร้องไห้กระจองอแงดังแว่วมาเข้าหู บริเวณหน้าอู่ซ่อมรถฝั่งตรงข้ามกำลังวุ่นวาย เพราะซาลาเปาดันเฮี้ยวไม่อยากไปโรงเรียน พอบิดาออกแรงอุ้มมาขึ้นรถก็ยิ่งร้องไห้หนัก อัยาดาวางไม้ปัดขนไก่ไว้บนโต๊ะ และเดินข้ามถนนไปยังอีกฝั่ง ไหนๆตอนนี้มดดำก็ยังหลับปุ๋ยอยู่บนห้อง เดินไปทักทายเพื่อนบ้านแค่นี้คงไม่เป็นไร เผื่อโชคดีเจอลลิชัดด้วย มีอะไรกันเหรอตะ ปกติเปาไม่ร้องไห้นี่ อ้าว ตั้งโอ โชคอนันต์เพื่อนรุ่นเดียวกับอัยาดาร้องทัก มือยังกอดลูกสาวไว้ไม่ยอมปล่อย กลัวอาละวาดวิ่งไปไหนต่อไหน คุณป้า เปาไม่อยากไปโรงเรียน ทำไมไม่อยากไปโรงเรียนล่ะคะ เปากลัวต้นสนหนีไปกรุงเทพ เปาไม่อยากให้ต้นสนไป อัยาดาลองสอบถามเด็กหญิงด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่เมื่อได้ฟังคำตอบแล้วหัวใจก็พลอยกระตุกวูบ หนีไปกรุงเทพมหานครงั้นหรือ อยู่ๆเด็กวัยแค่ห้าถึงหกขวบ จะพูดเรื่องที่ลึกซึ้งแบบนี้ได้ยังไง ทำไมเปาพูดแบบนี้ล่ะตะ ทำไมต้นสนต้องไปกรุงเทพด้วย ก็ไอ้ต้นสนนะสิ อยู่ดีๆก็มาบอกว่าจะไปหางานทำที่กรุงเทพ เราเองก็เป็นห่วงมันอยู่ แต่เปาเนี่ยงอแงไม่หยุดเลย อะไรนะ ต้นสนเนี่ยเหรอจะไปทำงานที่กรุงเทพ อัยาดาตาโต ตั้งแต่รู้จักกันก็ไม่เคยได้ยินลลิชัดพูดถึงเรื่องนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่เห็นจนชินตา คือท่าทางมีความสุขกับงานวาดรูป และมีคำพูดชวนยิ้มตามไปด้วยมากมาย หนำซ้ำเจ้าตัวยังเพิ่งวาดการ์ตูนอันเป็นความฝันของตัวเองได้สำเร็จไปหมาดๆ แล้วอยู่ๆจะทิ้งมันเพื่อไปทำงานอื่นได้อย่างไร ตั้งโอ๋มาก็ดีเลยลูก บทสนทนาชะงักไปเล็กน้อยเมื่อมีเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมา ลัคนากำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว พอได้ยินเสียงลูกชายคนโตพูดคุยกับอัยยาดาอยู่หน้าบ้านก็รีบเดินเร็วๆออกมาหา ป้าแดงสวัสดีค่ะ ตั้งโอจะกลับไปทำงานที่กรุงเทพเหรอลูก ป้าเห็นในต้นสนมันร่ำร้องจะไปให้ได้หนูไปด้วยกันหรือเปล่า เปล่าค่ะป้าแดงหนูคิดว่าจะอยู่ที่นี่ถาวรเลยค่ะ อ้าวแล้วมันจะไปอยู่กับใครป้านึกว่าไปด้วยกัน ลัคนาหน้าเสีย เมื่อคืนเธอนอนทบทวนทั้งคืนว่าเผลอทำไม่ถูกหรือกดดันลูกสาวคนเล็กโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า เจ้าตัวถึงตัดสินใจขอไปทำงานที่ไกลๆแบบนั้น พอนึกได้ว่าลูกสาวอาจวางแผนสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกับอัยยาดาก็เบาใจไปเปลาะหนึ่ง อย่างน้อยถ้าไปด้วยกันก็ยังไม่น่าห่วงแต่นี่รู้แล้วว่าไม่ใช่ ตอนนี้ต้นสนอยู่ไหนคะป้าแดงหนูขอคุยกับน้องได้ไหมคะ อยู่บนห้องเหรอลูกแต่ไม่รู้ว่าตื่นหรือยังนะลองขึ้นไปดูสิ ค่ะป้าหนูขอขึ้นไปหาน้องนะคะ เมื่อลัคนาอนุญาต อัยยาดาก็รีบขึ้นไปชั้นบนทันที เรื่องที่เพิ่งรู้ทำใจร้อนรุ่มไปหมดลลิฉัตรคอยพาตัวเองมาวนเวียนข้างกายเธอไม่ห่างจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตขนาดนี้ อยู่ๆจะทิ้งกันไปที่อื่นได้อย่างไรลลิฉัตรสะดุ้งตื่นเมื่อเสียงด้านล่างดังแทรกเข้ามาในโสตประสาท แต่ความง่วงงุนก็มีมากกว่าจึงนอนพลิกไปพลิกมาบนเตียงพยายามข่มตาหลับต่อ กระทั่งเสียงเคาะประตูดังขึ้นตึงตังจนพานรู้สึกหงุดหงิดนิดๆแต่ก็ยอมลุกมาเปิดประตู มีอะไรล่ะแม่มันยังเช้าอยู่เลยนะลลิฉัตรพูดออกไปทั้งที่ยังไม่ลืมตาดีนัก เรื่องที่ปรึกษาครอบครัวในช่วงค่ำเมื่อวานวกวนในหัวจนเธอพานนอนไม่หลับเกือบทั้งคืน ลืมตามาคุยกันเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ต้นสนตกลงใครจะไปหางานทำที่กรุงเทพ อัยยาดาตวาดเสียงลั่น พลางดันตัวยายเด็กน่ารำคาญที่ก่อเรื่องไม่เว้นวันเข้าห้องไปและล็อกประตูทันที จนคนที่ยังสลึมสลือตาสว่าง เจ๊ตั้งโอเหรอคะ ก็เออสิผีมั้ง ตกลงเธอจะไปทำงานที่ไหนลลิฉัตรหน้าซีดเผือด คิดว่าหากตัดสินใจได้แน่นอนแล้วก็จะลองหาข้อมูลบริษัทที่น่าสนใจทางอินเทอร์เน็ตไว้ล่วงหน้า และจองที่พักไว้ก่อน จากนั้นค่อยบอกอัยยาดาเป็นขั้นตอนสุดท้าย แต่เรื่องนี้ดันแพร่ไปเข้าหูหล่อนก่อนได้อย่างไร เอ่อ เจ๊ตั้งโอรู้ได้ไงคะ โน่นไง เปาร้องไห้อยู่หน้าบ้าน กลัวอาหนีไปทำงานกรุงเทพ คือ ไม่ต้องแก้ตัวว่าหลานพูดไปเรื่อยเลยนะ แม่เธอก็บอกฉันแล้ว อัยยาดาถามจี้ จนอีกฝ่ายเข้าตาจน ถ้าเป็นคนอื่นเธอคงเคารพการตัดสินใจ และอวยพรให้ประสบความสำเร็จกับเส้นทางที่เลือก แต่กับลลิฉัตรหากจะไปก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง หนูคิดว่าจะลองไปหางานทำที่กรุงเทพดูค่ะ แล้วงานวาดรูปล่ะ งานวาดรูปมันเลื่อนลอย ไม่มั่นคงค่ะ ถึงทำไปก็ไม่มีอนาคต ลลิฉัตรตอบโดยไม่มองหน้าคนถาม เหตุผลที่เอ่ยออกไปนั้น เธอได้ยินจากคนรอบข้างมาทั้งชีวิต แต่ไม่ว่าใครจะเป็นคนพูด ก็ไม่สร้างความเจ็บปวดให้เธอได้ เท่ากับเธอเป็นคนพูดมันเอง ประชดตัวเองอยู่หรือไง เปล่าค่ะ หนูแค่ยอมรับความจริงต่างหาก หนูลงทุนลงแรงวาดการ์ตูนแทบตาย พอมันสำเร็จ หนูก็หวังว่ามันจะถูกนักอ่านค้นพบ หวังว่างานที่หนูรักจะมอบสิ่งดีๆกลับมาให้หนูบ้าง แต่มันก็ไม่ใช่ อัยยาดาพูดไม่ออก ชีวิตคนเราก็อย่างนี้ ทั้งที่พยายามมากแล้วแท้ๆ อย่าว่าแต่คนอื่นไม่เคยมองเห็นเลย แม้แต่ความพยายามเอง บางครั้งมันก็ไม่เคยเห็นหัวเรา แต่ท้อไปแล้วจะได้อะไรล่ะ เธอลงการ์ตูนไปกี่วันแล้ว หนูเพิ่งลงไปเมื่อคืนก่อนค่ะ นับวันนี้ด้วยก็วันที่สาม อัยยาดาถามย้ำ พลางขมวดคิ้ว พออีกฝ่ายพยักหน้าว่าถูกต้อง เธอก็เผลอฟาดฝ่ามือเรียวเข้าที่ไหล่ไปทีหนึ่งอย่างยั้งไม่อยู่ โอ๊ย เจ๊ตั้งโอตีหนูทำไมคะ กระจอก ฮะ ลลิฉัตรน้ำตาคลอเบ้า แต่ไม่ใช่แค่เธอคนเดียว เพราะคนที่ลงไม้ลงมือก็พอกัน เธอคิดว่านักวาดที่ประสบความสำเร็จเขาใช้เวลากี่วันหรอ ที่เขามีคนอ่านเป็นหมื่นเป็นแสน เขานั่งสมาธิคืนเดียวแล้วได้มาเลยด้วยไง ลลิฉัตรก้มหน้างุด ไม่มีอะไรโต้แย้ง อัยยาดาจึงพูดต่อ รู้ไหม ความฝันของฉันคืออะไร ฉันอยากเห็นโลกกว้าง ที่ไม่ใช่มีแค่ถนนแคบๆ สลับกับท้องไร่ท้องนา ฉันฝันอยากเห็นบ้านเมืองที่ศิวิไลซ์ มีตึกรามบ้านช่องสูงท่วมหัว มีรถไฟฟ้า มีอาชีพที่หลากหลาย มากกว่าต้องยืนลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวงกๆแบบแม่ฉัน นั่นแหละ คือเหตุผลที่ฉันไป ไอยาดาเอ่ย ทั้งที่ปลายเสียงเริ่มสั่น มือที่ตีอีกฝ่ายเลื่อนมาวางที่แผงอก พลางกำคอเสื้อหล่อนไว้แน่น ดูคล้ายกำลังข่มขู่อยู่ในที แต่อีกนัยหนึ่ง คือหวังว่าการกระทำของตนจะช่วยเรียกสติยัยเด็กน่ารำคาญ ที่ปล่อยให้ความอ่อนไหวกัดกินใจจนเกือบจะหลงทาง และโยนความเป็นตัวเองทิ้งไว้ข้างหลัง แต่เธอรู้ไหมต้นสน กว่าฉันจะปรับตัวให้อยู่ที่นั่นได้ ฉันต้องเสียความไว้ใจให้คนอื่นไปเท่าไหร่ ต้องกัดฟันสู้ อดทนทำงานอยู่ในสังคมแข่งขันตั้งเท่าไหร่ ที่เห็นฉันมีเงินมีทอง มีรถราคาแพงๆขับ เธอคิดว่าฉันทำมันแค่สามวัน แล้วได้มาเลยหรือไง เพราะงั้นเธอสู้ต่ออีกนิดได้ไหม ทั้งที่อายุ ยี่สิบสาม ในปีนี้แล้ว แต่ลลิฉัตรรู้สึกเหมือนตัวเองยังเป็นแค่เด็กเมื่อวานซืน หากเทียบกับผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังใจอันเข้มแข็งอย่างไอยาดา ไม่รู้ว่าเธอใจร้อน หรือเป็นเพราะความหวังที่เพิ่งพังทลายลงไปกันแน่ ที่ทำให้เธอนึกอยากวางมือจากงานวาดรูป และเกือบตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้าที่กรุงเทพมหานคร แต่ขณะที่ความฮึดสู้ในใจกำลังถูกปลุกขึ้นมา คำถามหนึ่งก็ยังสว่างวาบอยู่ในหัว เหมือนเป็นโจทย์ที่ไม่เคยไขได้ ถ้าหนูยังดันทุรังสู้ต่อ แล้วเมื่อไหร่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ล่ะคะ ถ้าหนูมัวยึดติดกับฝันลอยๆ แล้วเมื่อไหร่หนูจะช่วยแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ได้ แล้วพ่อกับแม่เธอเขาต้องการอะไรล่ะ อัยยาดาเถียงทันควัน สีหน้าของลัคนาตอนคุยกับเธอเมื่อครู่ มีความกังวลและความห่วงใยท่วมท้นอยู่จนปิดไม่มิด ดูแค่นี้ก็รู้ว่าผู้อาวุโสไม่ต้องการให้ลูกสาวคนเล็กไปอยู่ไหนไกลตา ไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนหรอกนะ ที่จะขอให้ลูกมาเลี้ยงดูตอนแก่ หรือช่วยแบ่งเบาครอบครัว บางทีพวกเขาอาจจะแค่คาดหวังให้เธอเติบโต และดูแลตัวเองได้แค่นั้นเอง แต่ถ้าเธออยากช่วยแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่จริงๆ ก็แค่ทำมันไปพร้อมกับตามฝันตัวเอง ไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่หาจุดที่เหมาะสม แล้วทำมันควบคู่กันไปก็ได้นี่ ถึงจะเป็นคนอื่น ไม่ใช่คนในครอบครัวจริงๆ แต่ฐานะพี่สาวบ้านตรงข้ามที่ดันตกหลุมรัก ยัยเด็กที่แปะป้ายตัวเองว่าเป็นนักวาดไส้แห้งไร้อนาคต ไม่อาจนิ่งเฉยปล่อยให้หล่อนตัดสินใจโดยใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งได้ ถ้าจนถึงขั้นนี้แล้ว และลิชัดยังยืนยันตัดสินใจแบบเดิมอยู่ เธอนี่แหละ จะไปสู้เคียงข้างหล่อนด้วย ลองใจเย็นๆแล้วสู้ดูอีกสักตั้งนะต้นสน ถ้าสุดท้ายแล้วเธอยืนยันที่จะไปทำงานกรุงเทพจริงๆ ฉันจะไปกับเธอด้วย อะไรนะคะ เจ๊ตั้งโอจะไปกับหนูได้ยังไง แล้วทำไมจะไม่ได้ มาทำให้ฉันรักแล้วจะทิ้งฉันไว้นี่หรือไง ฉันก็อยู่ของฉันดีๆนะเว้ย ฮะ ลลิฉัตรอุทาน พลันตาโต แต่ไม่ทันไรก็ถูกอัยยาดาฟาดเข้าที่ไหล่อีกครั้งด้วยความโมโห อีกหนึ่งเหตุผลที่อยากไปกรุงเทพมหานคร ก็เพราะอยากเติบโตจนคู่ควรให้อัยยาดารัก ไม่เคยคิดเลยว่าคนที่มีคุณค่าเพียงน้อยนิด จะถูกมอบความรักให้จริงๆ ตกใจอะไรของเธอ หนูแค่ ลลิฉัตรน้ำตาคลอเบ้า ท่าทีจริงจังของอีกฝ่ายทำให้รู้ว่านี่ไม่ใช่การล้อเล่น เพียงแต่ หนูมีแค่ตัวเองนะคะ มีแค่เจ้าปารีสเก่าๆคันเดียว ไม่มีหน้าที่การงานมั่นคง ไม่มีเงินเก็บมากมาย แล้วคนแบบนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกรักเหรอต้นสน ย้อนถามกลับไปทันควัน จนคนฟังสะอึก จู่ๆภาพรอยยิ้มเสแสร้งของบัวระวี ก็ผุดขึ้นมาในหัวอัยยาดาอย่างช่วยไม่ได้ นั่นคือตัวอย่างของคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อม เหมือนกับที่ลลิฉัตรบอก ขาดเพียงข้อเดียวคือความจริงใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่อัยยาดาปรารถนามากที่สุด แต่คำว่าไม่มีกับขี้แพ้ก็คล้ายกันเพียงเส้นบางๆ หากลลิฉัตรพูดว่าตนมีเพียงแค่ตัว แต่กลับนิ่งเฉย ไม่คิดลุกมาทำอะไรสักอย่าง เธอก็คงตำหนิและหนีห่างจากคนประเภทนี้เหมือนกัน ทว่าสิ่งที่เห็นคือเจ้าตัวกำลังพยายามอยู่ ที่คิดมากจนตัดสินใจไปทำงานไกลๆ ก็เพราะอยากเติบโตไม่ใช่หรือ แล้วคนแบบนี้ควรเกิดมาเพื่อโดดเดี่ยวหรือไง บทสนทนาระหว่างเราทั้งคู่เงียบไปครู่หนึ่ง เมื่อต่างคนต่างจมอยู่กับความคิดของตัวเอง ลลิฉัตรก้มหน้ามองพื้น พลันหยดน้ำตาก็ร่วงหล่น นอกจากปลายเท้าที่ถูกชายกางเกงลายช้างคลุมไปเกือบครึ่ง ยังมองเห็นร่างกายช่วงล่างของอัยยาดาที่ยืนอยู่ตรงข้ามกัน ถึงขั้นนี้แล้ว ถ้าเธอยังคิดจากไปไกลๆ แล้วใครจะคอยช่วยหล่อนทำงานกันล่ะ ถ้าเกิดล้มป่วยขึ้นมาอีก พรประภัยจะแบกหล่อนขึ้นห้องได้ยังไง แม่หนูบอกว่าอยากขายของชำเพิ่มด้วยค่ะ แต่ทำคนเดียวแกคงไม่ไหว เพราะงั้นหนูจะช่วยแม่ขายของ แล้วก็วาดรูปเวลาว่าง อาจจะรับงานวาดปก หรือภาพประกอบแบบเดิมให้มีรายได้ทั้งสองทาง ระหว่างนี้เจ๊ตั้งโอรอหนูหน่อยได้ไหมคะ ถึงจะเติบโตช้ากว่าคนอื่น แต่หนูสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด ลลิฉัตรเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไหนๆก็ยอมรับความจริงได้แล้ว ว่าสิ่งที่ฝันไม่ตอบโจทย์ต่อการเลี้ยงชีพ ทั้งนี้มันอาจเป็นเพราะศักยภาพของเธอเองที่ยังไม่เก่งพอ หรือมีปัจจัยอื่น เช่นการแข่งขันและความต้องการของตลาดมาเกี่ยวข้อง ขณะที่ใช้เวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่นี้ เธอแค่มองหางานอื่นที่มี แล้วจากนั้นก็ทำมันควบคู่กันไป ไม่มีความจำเป็นต้องเลือกแค่ทางใดทางหนึ่ง หรือทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ฉันรอได้ อัยยาดาตอบยิ้มยิ้ม พลางวางมือทั้งสองข้างลงบนอกของอีกฝ่าย แต่ฉันขออะไรเธอเพิ่มนิดนึงได้ไหม อะไรคะ เป็นแฟนกับฉันนะต้นสน ไม่ใช่แค่พูด แต่อัยยาดาโน้มคออีกฝ่ายเข้ามาใกล้ และกดจูบลงบนริมฝีปากนั้นเบาๆ และค้างนิ่งไว้เช่นนั้นครู่หนึ่ง ไม่มีการรุกล้ำใดๆ ไอ้นิสัยแปลกประหลาดน่ารำคาญของยายเด็กคนนี้ เธอจะเป็นคนรับมือเอง เจ๊ตั้งโอ ลลิฉัตรหลุดพูดชื่อออกมา พลางมองตามริมฝีปากของอัยยาดาที่เพิ่งถอยห่างออกไปอย่างนึกเสียดาย หัวใจของเธอเต้นระส่ำตั้งแต่ถูกจูบ กระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่หาย จะตกลงก็รีบตกลง อย่ามาลีลาน่ารำคาญ คิดว่าฉันเขินไม่เป็นหรือไงฮะ ตกลงค่ะ หนูต้องตกลงแน่นอนอยู่แล้ว งั้นก็ลงไปอาบน้ำ แล้วช่วยแม่เธอขายของโน่น สายๆถ้าว่างก็เดินข้ามไปหาฉันด้วย จะได้แนะนำรุ่นน้องที่ทำงานเก่าให้รู้จัก อัยยาดาพูดรัว เมื่อความเขินปะทุขึ้นมาจนใบหน้าแดงก่ำ คนที่เพิ่งอยู่ในสถานะแฟนของเธอหมาดๆ ยิ้มแฉ่งจนไม่มีเค้าความหมองเศร้าให้เห็นอีก หลังจากนี้เราคงต้องเผยความเป็นตัวเอง และทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ยามที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกความอ่อนไหวกัดกินใจ จะได้ผ่านทุกอย่างไปด้วยกันได้ ลัคนาและสุกิจยิ้มไม่หุบ เมื่อลูกสาวคนเล็กและอัยยาดาแจ้งข่าวดีว่าตัดสินใจคบหากันแล้ว และลลิฉัตรยกเลิกแผนที่จะไปหางานทำที่กรุงเทพมหานคร โดยจะอยู่ช่วยครอบครัวสานต่อกิจการค้าขาย ควบคู่ไปกับงานวาดรูป พอพูดคุยกันจนเข้าใจดี อัยยาดาก็ขอตัวกลับไปทำความสะอาดร้านต่อ พอใกล้ได้เวลาที่พรประไพจะกลับจากตลาดเต็มที และอดีตเพื่อนร่วมงานก็น่าจะตื่นนอนแล้ว โดยไม่ลืมย้ำคนรักป้ายแดง ว่าหากว่างแล้วให้แวะไปหาตนด้วย มาต้นสน ช่วยแม่ขยับขยายร้านเราดีกว่า พักหลังร้านยายจวนก็เริ่มขายของน้อยลงแล้วด้วย แม่ว่าทำดีๆ เราก็น่าจะได้ลูกค้าเยอะ เมื่อลูกสาวตกปากรับคำว่าจะอยู่ช่วยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง สานต่อกิจการค้าขายที่ทำมานานหลายปี ลัคนาก็เริ่มสาธยายแผนการที่วางไว้ร่วมกับสามีคร่าวๆ ร้านยายจวนที่พูดถึง คือร้านขายของชำเก่าแก่ที่อยู่ห่างไปสักสองกิโลเมตรกว่าๆ เท่าที่เคยเปิดใจพูดคุยกันครั้งก่อน เห็นว่าปีนี้แก่ง่อมจนสังขารไม่ค่อยไหวแล้ว ลูกเต้าก็ไม่ค่อยเอาทางนี้ และสนใจงานไร่งานนา จึงคิดว่าคงปิดตำนานร้านชำลงเร็วๆนี้ ถือเป็นโอกาสดีที่ลัคนาจะขยับขยายมาขายของชำด้วย จ้ะแม่ แต่หนูขอไปอาบน้ำก่อนได้ไหม ลลิฉัตรงอแง ถึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยู่เต็มเปี่ยม แต่ถูกอัยยาดาลากลงมาชั้นล่าง ทั้งที่ยังอยู่ในสภาพเพิ่งตื่นนอนแบบนี้ก็ไม่ไหว ลำพังแค่ถูกจูบโดยฟันไม่ได้แปรง ก็เสียความมั่นใจไปนิดหนึ่งแล้ว งั้นก็ไปก่อนไป เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน ว่างเราจะได้ไปหาพี่เขา จ้ะ แม่รอหนูก่อนนะ แป๊บเดียว รับรองเราสองคนต้องได้เป็นเศรษฐีแน่ ลลิฉัตรพูดพลางยิ้มแป้นอย่างอารมณ์ดี จากนั้นก็วิ่งขึ้นห้องนอนไปเพื่อเตรียมตัวอาบน้ำ พอสุกิจตะโกนไล่หลังว่า สามคนสิโว้ย และมีเสียงหัวเราะของบิดามารดาดังตามมา ภายในใจก็ยิ่งลิงโลด ถึงสิ่งที่ฝันมาทั้งชีวิตยังไม่ประสบผลสำเร็จในตอนนี้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะล้มเหลวไปตลอด อย่างน้อยในวันที่ยังล้มลุกคลุกคลาน ไม่มีอะไรการันตีอนาคต ยังมีคนที่เชื่อใจ และพร้อมจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ นั่นคือครอบครัว และเจ๊คนสวยบ้านตรงข้าม ดังนั้นต่อจากนี้ เธอจะพยายามเรียนรู้เพื่อให้ตนสามารถสานต่อกิจการที่ครอบครัวมี ควบคู่กับงานวาดรูปที่เธอรัก ประคับประคองสิ่งที่ฝัน และการเลี้ยงชีพให้ไปด้วยกันได้อย่างยืดหยุ่น ยิ่งไปกว่านั้น เธอจะเป็นคนรักที่ดีของอัยยาดา พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าความรักที่หล่อนมอบให้มาไม่ได้สูญเปล่า แต่ยัยเด็กบ้านตรงข้ามที่น่ารำคาญคนนี้ จะกลายเป็นนักวาดที่ประสบความสำเร็จ และเป็นเจ้าของกิจการร้านขายของชำได้ ด้วยลำแข้งของตัวเองในสักวันหนึ่ง